สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม อี พี นี้นำเสนอสมเด็จพิมพ์ฐานแซมนะครับ ฐานแซมวัดระฆังนะครับ เนื้อเก่าๆนะครับ นี่ฮะ พระสวยนะครับ ได้มาแบบนี้เลยครับผม นะครับ นี่ฮะ คราบเก่านะครับ ไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ นะครับ ได้มาแบบนี้ก็เปิดแบบนี้เลยครับ เอฟ ซี นะครับ ตามธรรมชาติเนาะ ด้านหลังครับเป็นรอยกระดานนะครับ ตรงนี้นะครับ รอยกระดานรอยหลังกาบหมากประมาณนั้นเนาะนะครับ ฐานแซมครับ เอฟ ซี นะครับ ฐานแซมวัดระฆัง เนื้อเก่าดีนะครับ เนื้อสวยนะครับ พระเก่าเก็บนะครับผม เปิดเบาๆแบ่งปันนะครับ เอฟ ซี สี่พันห้าร้อย บาทครับผม เอากันแค่ชอบนะครับ นะฮะสมเด็จนี่นะครับ ซื้อขายกันต้องจบที่ความชอบนะครับ เอฟ ซี นะครับ ถ้าแพงๆนะ ถ้าหลักล้านเมื่อไหร่ค่อยร้องหาประกันกันเนาะนะครับ อ่า นะครับ แต่แบบนี้ต้องเอากันแค่ชอบนะครับ เอฟ ซี นะครับผม นะครับ ดูแลชอบดูแลใช่นะครับ นะ ทักมานะครับ เอฟ ซี นะครับผม เปิดแบ่งปันนะครับ อ่า สี่พันห้าร้อย บาทครับผม เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่รบกวนแอดไลน์ที่ คิว อาร์ Code นะครับ นะฮะ ทักมาทางไลน์นะครับ ขอรูปภาพนิ่งเพิ่มเติมนะครับผม นะ ราคาก็นะครับ ทักมาคุยกันนะครับ ผมเปิดราคานี้นะครับ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ อ่า นะครับ ทักมาคุยกันนะครับผม ประมาณนี้นะครับ เอฟ ซี นะครับ ชมแล้วชอบทักมาครับผม โอเคนะครับ